เรื่องของการลงทุนในโครงการ EEC สี่ เดือนแรกของปีนี้ครับ มีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยสูงถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยแล้วก็พร้อมเดินหน้ายุทธศาสตร์ Better and Green Thailand สองพันสามสิบ หวังที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ประเทศอีก สอง ล้านล้านบาทครับ นางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ผลักดันโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC อย่างจริงจังเพิ่มขีดความสามารถด้านภาคการผลิตและภาคบริการบนฐานของเทคโนโลยีใหม่ นวัตกรรมเชื่อมโยงไทยสู่ภูมิภาค ส่งผลให้สามารถดึงดูดเม็ดเงินจากนักลงทุนเป็นมูลค่าเนี่ยมหาศาล จากรายงานล่าสุดของคณะกรรมการการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวในช่วง สี่ เดือนแรกก็คือตั้งแต่มกราถึงเมษา มีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยสนใจลงทุนในพื้นที่ EEC สี่สิบสาม ราย คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด ราย มีมูลค่าการลงทุนในพื้นที่ EEC เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน กว่าล้าน สำหรับนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนนะครับประกอบด้วยนักลงทุนจากญี่ปุ่น สิบเจ็ด ราย ลงทุนกันไป สองพันแปดร้อย กว่าล้าน จีน แปด ราย ลงทุนกันไป เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้าน ฮ่องกง สาม ราย ลงทุน สองพันเก้าร้อย กว่าล้าน ประเทศอื่นๆอีก สิบห้า ราย ลงทุนกันไป พัน กว่าล้านเนี่ย นอกจากนี้รัฐบาลตั้งทีมปฏิบัติการเชิงรุก เพื่อดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกว่า Better and Green Thailand สองพันสามสิบ ผลักดันให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างแข็งแกร่งยั่งยืนในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้า มีเป้าหมายดึงดูดการลงทุนมากกว่า สอง ล้านล้านบาท และจะสร้างงานใหม่ได้ หกแสนสองหมื่นห้าพัน อัตรา ตั้งเป้าจะเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นการดึงดูดเม็ดเงินเข้าประเทศและเกิดการจ้างงานกระจายรายได้สู่พื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่ใกล้เคียงและภูมิภาค ส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจไทยให้เติบโต วางรากฐานทางเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาประเทศให้มั่นคงในอนาคตครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นสำคัญอื่นๆกันต่อครับ